สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อมตู้เย็นซัมซุงนะครับ อาการของมันก็คือ เย็นไม่ตัดนะครับ เย็นทั้งล่างทั้งบนนะครับ เย็นไม่ตัดเป็นน้ำแข็งทั้งล่างทั้งบนนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดปลั๊กแล้วนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ สักครู่นะครับ ครับต่อไปเราก็มาเช็คตัวนี้ครับ เป็นไทเมอร์ครับ ไทเมอร์รุ่นใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบลานนะครับ ไม่ใช่แบบลาน อันนี้ก็มันเป็นบอร์ดไทเมอร์นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ครับเราก็ได้ถอดไทเมอร์ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะนี้นะครับ แกะซ่อมได้นะครับ อาจจะมีอะไรอยู่นี่ครับ เช็คได้เปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ จะมี IC อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวถอด IC ให้ดูนะครับ ครับมาดูกันนะครับ เย็นจัดแล้วครับ แล้วก็ตัดดีด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องทำงานแล้วก็ตัด น้ำแข็งจะไม่เกาะข้างบนข้างล่างแล้วครับ ก็ถือว่าซ่อมถูกจุดแล้วครับ ครับก็นี่ครับตัวที่เสีย อาการเย็นไม่ตัดนะครับ ตัวนี้เสียครับ นี่ครับ